الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
معاشر المسلمين وزمرة المسلمين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك يومئذ أو طهارة أنصت والإمام يخطب فقد لغوا. رواه البخاري ومسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم يا خطيب على المنبر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัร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  อัลลอฮุอักบัร كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا نحمد الله الذي فرض على المؤمنين حج البيت من استطاع إليه سبيلا والذي فضل هذا الشهر بعين أضحى فضلا حسا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي وفق الحجاج وهداهم إلى زيارة البيت الحرام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأعظم اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الأكرم أما بعد فيا أيها المؤمنون اتقوا الله لعلكم تفلحون ท่านพี่น้อง ผู้มีจิตศรัทธามั่นในเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกท่าน เนื่องในวันตรุษอีดิลอัฎฮา ก็ผมขอ อวยพร ให้ทุกท่านมีพลานามัยสมบูรณ์ และให้อย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้ และขอให้พวกเราทุกท่าน ให้ได้มีโอกาส ออกซะกาต คนละ1 ล้านบาททุกปีไป เรามีหน้าที่ขอ เพราะอัลลอฮ์บัญญัติในวันอัลกุรอาน ซูเราะตุลมุมิน อายะที่60ว่าวะกอรร็อบบุกุมุตอูนีอัสตยิบละกุม อัลลอฮ์บอกสู่เจ้าจงขอสิและอัลลอฮ์จะให้ ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าอัลลอฮ์จะบิดพลิ้ว เพราะอัลลอฮ์จะให้เราเสมอ มีหน้าที่ขออย่างเดียวไม่ใช่ว่าน่นก็ขอไม่ได้อันนี้ก็ขอไม่ได้ไม่ใช่ อัลลอฮ์ยืนยันไว้ในอัลกุรอานแล้ว ดังนั้นพระดำรัสของอัลลอฮ์สัตย์จริงเสมอ เรามีหน้าที่ขอ ท่านพี่น้องทั้งหลาย วันนี้เป็นวันอีดิลอัฎฮา ก็มีผมได้สัญญากับหลายท่าน ที่โทรมาถาม ว่าคุตบะห์ของผมนั้นมันออก YouTube <laughs> ลงอินเทอร์เน็ต เขาก็ดูกันเขาบอกอีดนี้จะคุยเรื่องอะไร อีดก่อนคุยเรื่องการซอดาเกาะห์ที่ท่านเสนาอาลีบริจาคหมดตัวเลย แล้วมาปีกายนี่พูดถึงเรื่องคนที่ตนีขี้เหนียวไม่ได้ดื่มอันน้ำอันกษัตริย์ คาลาอีดนี้จะคุยเรื่องอะไร ผมบอกว่าผมก็มีเรื่องอยู่3เรื่องไปหาเรื่องมาแล้ว นั่นคือวันปีใหม่ของมุสลิมของคนพุทธและของพวกยะฮูดี เรื่องที่สอง ทำไมแหละการเปลี่ยนอริยบทของมุสลิมในละหมาด อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮ์หมดจะขยับไปไหนก็อัลลอฮฺอักบัร แต่ว่าตอนเอียติดานเงยจากโรโกะขึ้นมา ไม่กล่าวอัลลอฮฺอักบัร กล่าวว่าซามิอัลลอฮุลิมัลฮามิดะมันเพราะอะไร ประการที่เรื่องที่สาม ทำไมเดินในละหมาดได้ เหตุมีเอาเรื่องนี้ก่อน เรื่องปีใหม่ ท่านพี่น้องทั้งหลาย มุสลิมเรานั้น ได้ถูกบัญญัติไว้ว่าในปีใหม่ของมุสลิมก็คือเดือนวันที่1ของเดือนมุฮัรรอม อีก20วันข้างหน้าที่จะถึงนี้ ดังนั้นท่านพี่น้องทั้งหลายนี่คือปีใหม่ของเราความสำคัญก็มีอยู่ เรื่องที่และก็ปีใหม่ของชาวพุทธ นั่นก็คือวันสงกรานต์นั่นถือว่าเป็นปีใหม่ ส่วนในปีใหม่ที่เรากำหนดกันที่เรายึดถือกันทั่วโลกที่ยะฮูดีกำหนดนั่นน่ะวันที่1 มกราคม เรื่องของเรื่องก็คือว่า เมื่อก่อนนี้เขายึดถือวันที่ปีใหม่ของนั้นก็คือวันที่25ก็เป็นวันคริสต์มาสเขาก็จะถือกันเป็นปีใหม่ เรื่องมันมีอยู่ว่า ในประเทศสเปนนั้นน่ะ มีกลุ่มชนของมุสลิมอยู่ชุมชน ที่ยึดพื้นที่ในประเทศสเปนไว้ส่วนมาก ดังนั้นพวกยะฮูดีพวกคริสเตียนมันไม่ชอบ มันก็พยายามที่จะกลั่นแกล้ง พยายามที่จะเข่นฆ่ามุสลิม จนกระทั่งเอาไปเผามั่งเอาไปฆ่าทิ้งมั่งพวกผู้หญิงก็ถูกข่มขืนมั่งและฆ่าทิ้งทิ้งเหวทิ้งนั่นบัน จนกระทั่งมุสลิมก็อพยพทิ้งถิ่นฐานตรงนั้น หนีตายออกไปจากประเทศสเปน ประเทศสเปนก็ชนะเหนือมุสลิมในยุคนั้น เลยก็ประกาศว่า ปีใหม่จะเลื่อนไปเป็นวันที่1 มกรา แล้วก็เฉลิมฉลองกัน Happy New Year กันยกใหญ่นั่นคือวันที่เขาโค่นล้มมุสลิมลงจากแผ่นดินเขาได้ ดังนั้นพวกเราไม่รู้เรื่อง มุสลิมในพวกเราทุกวันเนี่ยไม่รู้เรื่องเอามึง Happy New Year กูก็ Happy New Year มั่งติดกันให้เกลอตามรถตามร้านค้าตามบ้านช่อง Happy New Year อวยพรกันแหลกลานว่าขอมีความสุขในวันปีใหม่ นั่นคือไปเหยียบย่ำซ้ำเติมพวกมุสลิมในสมัยนั้นที่ถูกพวกยะฮูดีมันฆ่าทิ้งดังนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย รอซูลบอกว่า มันตะชัยยะบิเกามินฟะฮุวะมินฮุม ใครก็ตามทีที่ทำวิธีการเลียนแบบพวกยะฮูดีถือว่าพวกนั้นคือพวกยะฮูดี ไม่ได้เข้าสวรรค์ ดังนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย ท่านจะถามว่าอ้าวแต่เคยทำกันมาแล้วเคยติดกันมาแล้วเรียนกันแล้วเป็นยังไง อัลลอฮ์บอกว่าเมื่อคำสั่งของอัลลอฮ์ยังไปไม่ถึงพวกท่านอัลลอฮ์จะไม่เอาโทษ ดังนั้นวันนี้รู้แล้ว ใครติด Happy New Year สวัสดีปีใหม่วันสุขสันต์วันปีใหม่อ่านนั่นละโดนละโดนโทษละ ของเราวันที่1มุฮัรรอม อัลยะฮูดีมันกำหนดทำให้เขาจะเชื่อก็14 กุมภาพันธ์ไงยะฮูดีก็กำหนด วันแห่งความรักก็เชื่อกันหมดไง ยะฮูดีพูดอะไรเชื่อหมด ดังนั้นท่านพี่น้องทั้งหลายเมื่อรู้แล้ว เลิก ไม่ต้องไปติด Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่โชคไม่ต้องวันนั้นเป็นวันที่โค่นล้มชุนชมมุสลิมในประเทศสเปนและมันก็เอาปีใหม่วันนั้นเป็นกำหนดกฎเกณฑ์เรื่องที่หนึ่งผ่านไป เรื่องที่สอง ที่เขาถามว่าทำไมล่ะ ที่เดินในละหมาด เดินได้ คือมีอยู่ครั้งหนึ่ง ชาวมนครมะดีนะห์ ที่มัสยิดอันกะ มัสยิดหลังแรกของที่การสร้าง นะครับของกำลังละหมาดซุบฮีอยู่ มีอาหรับคนหนึ่ง มัสยิดกูบานะเดี๋ยวท่านจะงงหมด ก็เดินไปคนนั้นเตรียมจะละหมาดซุบฮีกันอยู่ ชาวอาหรับผู้นั้นก็บอกว่า โอ้ท่านทั้งหลาย รอซูลุลลอฮ์ได้รับวะฮีมาแล้ว บอกให้หันหน้าไปทางมัสยิดฮารอม ไปทางกะบะห์เมื่อก่อนหันไปทางมัสยิดอันอักซอตรงหินลอย คนนั้นก็ละหมาดไปแล้วเสร็จแล้วก็มาถามรอซูล มาพูดคุยว่าเหตุใดอ่ะเคยหันหน้าไปทางนี้แล้วตะกัดหันหน้าไปทางมัสยิดฮารอม รอซูลก็บอกว่า ยิบรีลมาบอกว่า กดบารอตะกอลลาบุวัชีกะฟิตมาอิฟะฮุวบูล ลียันนะกะกิบลัต ตารดอฮาฟะวัลลิวัชฮะกะชรรอนมัสยิดินฮารอม อัลลอฮ์ให้ยิบรีลมาบอกรอซูลว่า เราเห็นใบหน้าของเจ้าแหงนไปในฟากฟ้าบ่อยครั้ง แน่นอนเราจะให้เจ้าผินหน้าไปทางทิศที่เจ้าพึงพอใจ ดังนั้นเจ้าจงผินหน้าของเจ้าไปทางมัสยิดฮารอมเถิด ก็มาบอกท่านรอซูล รอซูลกำลังละหมาดบ่ายอยู่ได้สองรอกอัต ยิบรอเอลมาถึงจับรอซูลหันกลับ จากมัสยิดอันอักซอมาสู่มัสยิดอันฮารอมที่มักกะ ลองรับภาพดู อิหมัมยืนตรงเนี้ย แล้วก็หันหน้ากลับไปทางโน้นหมด รอซูลก็เป็นมามุมใช่ไหมตามเหตุการณ์ต้องเป็นมามุม รอซูลก็เป็นมามุมไม่ได้ไงเพราะเป็นอิหมัมอยู่ ยิบรออีนก็บอกยารอซูลุลลอฮ์เดินไปอยู่แถวหน้า การเดินในละหมาดคือมาแต่ตอนนั้นเดินยังไง ยิบรออีนก็สอนวิธีการเดินว่า ก้าวเท้าขวา แล้วก็เอาเท้าซ้ายมาประกบหยุดแล้วก็ก้าวเท้าขวา แล้วก็เอาเท้าซ้ายไปหยุดนี้อันนี้ต้องทำความใจนิดนึงเดี๋ยวท่านทั้งหลายจะบอกโอ้ยนิ้วเท้าตัวอิหมัมพอกับนิ้วมือเลยมันก็นิ้วมือแล้วสมมติเปรียบให้ฟังว่าเป็นนิ้วเท้านะ เดินอย่างนี้จนก็จะไปอยู่แถวหน้านี่ไงเป็นที่มาของ การอะไร ที่เดินในละหมาดเขาถามว่าเดินกันตรงไหนเพราะเหตุใดถึงมีการเดิน แล้วก็ ยิบรีลก็บอกว่าว่าไฮซุมากุนตุมฟาวัลลูยูฮากุมชัรรฮู และที่ใดก็ตามที่พวกเจ้าอยู่ หมายถึง มุสลิมทั้งหมดอยู่ตรงไหนก็ช่าง จงผินหน้าไปทาง ทิศนั้นคือมัสยิดฮารอม อันกะบะที่เราถือปฏิบัติกันอยู่ทุกวันนี้นี่คือที่ว่า ละหมาด ทำไมเดินได้ และทำไมสองกิบลัตมัสยิดสองกิบลัตคือตรงเนี้ยยิบรีลมาบอกให้เอาเรื่องสุดท้ายเรื่องที่สาม ที่ว่าเปลี่ยนทุกครั้งต้องมีการเปลี่ยนกิริยาบถในการละหมาดกล่าวอัลลอฮฺอักบัร นะครับ แต่ตอนเงยจากเราก็ ทำไมมีคำว่าซามิอัลลอฮุลิมันฮามิดะ มีอยู่ครั้งหนึ่ง แต่ครั้งเดียวนั่นแหละ รอซูลุลลอฮ์กำลังละหมาด ที่มัสยิด มะดีนะห์เวลาอัสรีบางหะดีษบาง อุลามะบางรายงานว่าละหมาดบ่ายเอาละละหมาดไหนก็ช่าง เราตอนกลางวันกันเลยกัน รอซูลุลลอฮ์กำลังรอก็อยู่ในรอกาตแรก ท่านเสนาอุมัร นะ ก็ขึ้นไปก็ไปละหมาดร่วมกับรอซูลุลลอฮ์ในมัสยิดรอซูลุลลอฮ์กำลังรอก็อยู่ก็แสดงว่าทันในรอกาตแรก เสนาอุมัรก็บอกว่า อัลฮัมดุลิลละห์คือมาทันเนี่ยขอบคุณอัลลอฮ์ที่ได้มาดลใจให้มาและทันรอซูลุลลอฮ์ในรอกาตแรก ใครบอกให้แปลด้วย อ่ะ อัลฮัมดุลิลลาห์คือการสรรเสริญทั้งมวลเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ ในขณะที่รอซูลเราก็อยู่ ยิบรอเอลก็บอกว่า ซามิอัลลอฮุลิมัลฮัมิดะแปลว่าแปลไปเลยเขาบอกให้แปลด้วย อัลลอฮ์ทรงตอบรับผู้ที่สรรเสริญพระองค์ และก็สั่งนบีมุฮัมมัดให้เอาคำเนี้ยใส่ไว้ในละหมาดด้วยตอนที่เงยขึ้นจากรอกะน่ะให้ไม่ต้องกล่าวคำว่าอัลลอฮฺอักบัร ให้ใส่คำว่าซามิอัลลอฮุลิมันฮะมิดะแทน พอ รอซูลขณะที่รอซูลุลลอฮ์เงยจากรอกะ รอซูลุลลอฮ์ก็บอกว่าซามิอัลลอฮุลิมันฮะมิดะ แทนคำว่าอัลลอฮฺอักบัรตามที่ยิบรอเอลบอกยิบรอเอลก็ไม่ได้บอกเฉยๆแล้วอัลลอฮฺตะอาลาสั่งมาให้บอก บรรดาซอฮาบะห์ก็รับด้วยคำว่าร็อบบานาวะละกัลฮัมด ความว่าโอ้พระบิบาลของเรา มวลสรรเสริญเป็นของพระองค์ หมายถึงว่าได้โปรดรับอิบาดะห์ของพวกเราด้วยเถิด นะพอรอซูลบอกว่าซามิอัลลอฮุลิมันฮัมดะซอฮาบะห์ก็บอกร็อบบานาวะละกัลฮัม พอละหมาดเสร็จเรียบร้อยนบีก็ถามว่า เมื่อกี้ใครกล่าวร็อบบานาวะละกัลฮัม ซอฮาบะห์ในมัสยิดเงียบหมดไม่มีใครกล้ารับ เพราะกล่าวมาโดยไม่มีคำสั่งของรอซูล ที่เขาเรียกว่าบิดอะฮ์ บิดอะฮัสนะบิดอะฮ์ที่สวยงามรอซูลไม่ได้บอกแต่ซอฮาบะห์ทำแต่นี่รอซูลไม่ได้ว่าอะไร ทุกคนเงียบหมด รอซูลุลลอฮ์ก็บอกว่า เมื่อตอนที่พวกท่านกล่าวคำว่าร็อบบานาวะละกัลฮัมนั้นน่ะ มีมาลาอิกะฮ์จำนวนนบีนับว่าไหนไม่รู้แต่รู้แหละ30ท่าน ขอดุอาให้กับพวกท่านที่ท่านกล่าวร็อบบานาวะละกัลฮัม นะ มาลาอิกะฮ์ขอดุอาให้กับพวกท่าน ที่กล่าวร็อบบานาวะละกัลฮัม ดังนั้น รอซูลุลลอฮ์จึงบอกว่า เจ้าจงกล่าวร็อบบานาวะละกัลฮัมให้ดังๆ ถ้าท่านไปมักกะฮ์นี่เนี่ยที่มักกะฮ์มะดีนะห์ที่ได้ติดตรงนั้นเขาจะมีคอสองมีไม้ดัง คือรอซูลสั่งอ่ะ ไม่เหมือนพวกเราอ่ะเมื่อกี้สองรอกะฮ์ผ่านไปเนี่ย ไม่มีเลย เงียบ เขาไม่รู้ไม่ได้ว่ากันอันนี้ต้องรู้ต้องทำแล้วเพราะรอซูลสั่งอ่ะ เมื่ออิหมัมบอกร็อบบานาวะละกัลฮัมพวกเราต้องบอก ซามิอัลร็อบบานาวะละกัลฮัมพวกเราต้องบอกร็อบบานาวะละกัลฮัมเพราะอิหมัมบอกซามิอัลลอฮุลิมันฮามิดะห์เนี่ยเราต้องตั้งเพราะรอซูลสั่งอย่างนั้นให้ทำให้ดังที่แรกผมไปบางแกก็ยังงงเลยต้องเหมือน นึกรำคาญ อิหม่ามบอกสมิอัลลอฮุลิมัลฮะมิดะห์พอสองมีไมค์ออกดังลั่นเลยร็อบบานาวะละกัลฮัม ก็ทุกวะกตุ พอมาถึงนั่นพอมาดูหะดีษมาดูอายัตกุรอานมาดูคำสั่งของรอซูลอ๋ออย่างนี้แล้วถึงว่ากันไม่ได้นะฮะ ดังนั้นผมก็อยากจะบอกให้รู้ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรไม่ได้เตือนไม่ได้อะไรในฐานะเป็นอิหม่ามก็เมื่อรู้ก็ พอรอซูลบอกว่า ต้องถามผู้รู้หากสู่เจ้าไม่รู้แต่ผู้รู้วาญิบจะต้องบอกและเป็นคำสิบเขาว่ามุสลิมนั้นเมื่อรู้แล้วต้อง บอกเมื่อรวยแล้วต้องแบ่งในเรื่องซะกาตอย่างเมื่อรวยแล้วแบ่งความรู้แต่ผู้รู้ต้องให้บอกและยังเป็นมะมุมไอเป็นผู้แสวงหาความรู้ด้วยเป็นอิหมัมด้วยเมื่อรู้แล้วก็ต้องบอกดังนั้นก็บอกให้พวกท่านหวังว่าโอกาสต่อไปนะจะไปละหมาดยะมาอะห์ที่ไหนก็ช่างร็อบบะนาวะลากัลฮัมมันตั้ง เมื่อกี้สองรัฐเมื่อกี้เงียบจิบนี่ผมก็ดังเหมือนกันนะแต่ดังไม่ไหวท่านหลายคนไม่ช่วยกันดังนะครับแต่ผมจะใช้เวลาเพียงแค่นี้เพื่อที่ว่าเดี๋ยวท่านจะไปทำกุรบานกันหรือจะมากันนี้เดี๋ยวท่านก็จะรำคาญเดี๋ยวอีกหลายเรื่องโอกาสหน้า อีดินอัฎฮาปีคราวต่อไปก็อยากจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้คอเตบทำหน้าที่เป็นอิหมัมก็อยากจะหาความรู้เล็กๆน้อยๆเอามาพูดคุยกัน อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมมันอะลาซอลิฮะฟินัฟซิฮิวะมันอะซาอะลาฟะลาฮาวะมาร็อบบุกะบิฎัลลามินลิลอาบีดบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาริมุสลิมีนมินกุมบิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม